ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มแกะจังหวัดนครนายกค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหน
ฟางแกะ
จังหวัดอะไรครับ
ทั้งวันนี้
จังหวัดนี้ <laughs> จังหวัดนครนายก
ใช
เอ่ อพาน้องแชปเปอร์มาดูแกะอ่ะน้องแชปเปอร์ไปวัดอุณหภูมิก่อนลูก อันนี้อยู่กันที่ทางเข้านะจ๊ะ นี่จะเป็นร้านกาแฟนะ มาถึงเราก็ต้องมาวัดอุณหภูมิร่างกายก่อน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เออนะ
อยากอยากเอามั่ง
เอามือแหย่ไปเลยลูก เราเดินเข้ามา อุ้ยมีตุ๊กตาแกะขายด้วยหนูดูดิ ดูสิ อืม
กลัวนอน
นี่นี่นี่มีขวดนมด้วย
นมป้อนแกะนะคะ
นมป้อนแกะนี่
เรื่องเราอ่ะ
<laughs> อยากเอาไหม อันนี้เซ็ตเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เซ็ตละหนึ่งร้อยอ้าวเร็ว มีค่าอะไรบ้างคะ
มีค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ท่านละแปดสิบนะคะ เด็กห้าสิบบาทนะคะ เป็นสองร้อยสิบบาทนะคะ อาหารหนึ่งชุดนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ไหนดูสิ ดูของสิ อ่า เดินเข้ามาข้างในแล้ว อุ้ย ตกใจคิดว่านกจริง เอาไปลูก แม่คิดว่านกจริงตอนแรก อุ้ยร่มรื่นมากเลยอ่ะ น้องแชปเปอร์ ไปไหนอะลูก น้องแชปเปอร์จะเป็นคนพาทัวร์นะจ๊ะวันนี้ อ้าว ทิ้งตะกร้าผลไม้เลย ทิ้งตะกร้าผลไม้เลยเจอตู้โทรศัพท์ ดูสิ เขาเอาขาถืออะไรอยู่นะ โอ้ยสวยจัง ดูสิกรงนกใหญ่มาก เห็นไหม แต่ไม่มีนกอยู่ข้างใน <laughs> ไหนแกะลูกไหน อุ้ยดูนกยูงนี่ไปดูนกยูงนี่นะข้างหลังนู่นนู่นนู่น
ยุงเต็มไปหมดเลย
ดูสิ
ยุงอยู่ชั้นสองอ่ะ
อยู่ชั้นสองด้วย <laughs> เหมาะแบบให้เด็กมาวิ่งเล่นมากเลยอ่ะ ดูแชปดิ น้องแชป <laughs> แดดร้อนก็ไม่หวั่นค่ะคนนี้ โอ้ย สวัสดีน้องแก อืม หยิบมาทีละอันลูก <laughs> เฮ้ย
ไม่ได้เลยครับ
เออเออ ให้เขากินหน่อยลูก เออ ระวังเขาดึงไว้นะ จับเลย จับมันมันมือลูก ให้เยอะๆสิลูก ให้ทีเยอะๆดิ นี่นี่นี่ผักเยอะๆดิ
พอปีนมาได้ลูกหนูเอามือออกมาเออถือข้างใน
มีม้าด้วยอ่ะม้า นี่บรรยากาศแบบเงียบมาก มีกวางด้วย กวางสวยมาก ดูสิ น่ารักจังเลย
ขยับได้ด้วย
อืมเขาหลับอยู่ วังม้ากัด มีเต่าด้วย เขาไม่ให้เข้านะ
แต่ว่าเขาไปไม่ไปได้ไหม
ได้ครับ เขาไปได้ แต่เราเข้าไปไม่ได้ น่ารัก เลย
เนี่ยเนี่ยจะได้เข้าหลุมเนี่ย
น่ารักไหมลูก
ขุดหลุมหนึ่งหลุมสอง
น่ารักไหมเนี่ย น่ารักเชียว สวยมาก หุยน้อง น่ารัก
ว้าว
ดูสิ สวยจัง ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันใต้ต้นไม้ คือร่มรื่นมากเลยอะ ถ้ามีโซนสวนเงี้ยที่บ้านจะดีไหม
ดี
นะ ดีมากเลยเนาะ คือร่มรื่นมากเลยเนี่ย หญ้าก็คือใช้เป็นหญ้าเทียมก็ได้ ปูปูปูนไป แล้วก็ด้านบนก็เป็นต้นไม้
เอออย่านิ้วไม่แย่นะจ๊ะ
มีนก อยู่ในกรง ใช้ไม่เอานะลูกเขากลัว อ่ะไปเข้าห้องน้ำ อ่ะป๊าป๊า อ่า
เนี่ยมันไม่มีหัวเลยอ่ะ
<laughs>
มันไม่ให้ผู้หญิงเข้าไป
หัวหายแล้ว
มันไม่ให้ผู้หญิงเข้าไป อ่ะป๊าป๊าพาไปดิ อ่ะไปดิเข้าไปดิ
เอาไปหนูเดินนำเลยโอเค
เดินนำนะเข้าห้องน้ำคน
โอเคไหม
มันเปิดไม่ได้อะป๋า
แรก
เออแม่ทำเอง
ไป
น่ากลัวที่สุด
อุ้ย
เดินไปสิ
หนูกลัว
กลัวอะไรไหนดูซิมีอะไร
เดินไปไม่มีอะไร
โอ้
เดินไป
อันนี้ที่ฟาร์มแกะนะคะเนี่ย อืม อืม
โอ้ยหนูกลัว
เอาเราต้องกล้าสิ
ไปดูซิข้างใน
เหมือนน้องบีมอ่ะ กล้าเหมือนน้องบีมอ่ะ
ดูซิไปก็เข้าไปเป็นไงอ่ะ
<laughs> โอ๊ย
เอาพอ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 
วิ่งไปอีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้แชปเปอร์อยากไปแก้มือ
ไป
โอ้ยอยากไปแต่หนูไหมแม่
ไปไปด้วยกัน
ไปครับ ไปครับ นี่ไปด้วยกัน อยากไปแก้มือ อยากไป ไปส่องอีกรอบนึง
ไป แสงไฟไป
ดูซิว่าครั้งนี้จะกลัวไหม
แสงไฟไปเลย
มีไฟด้วยอ่ะไปเลย
มาอยู่ด้วยกันหลายคนไม่ต้องกลัวของปลอมไม่ใช่ของจริง
<laughs>
แต่ลูกเป็นผู้ชายต้องใจถึง
ต้องต้องอุ้มหน่อยขออุ้มหน่อยแม่
ไม่ต้องอุ้มหรอกลูกมาเลย
โอ้ย
อยู่ด้วยกันนี่จับมือกันจับมือกัน
กลัวกลัว
เอาแม่ก็อยู่
เดี๋ยวมาอุ้มตรงนี้ลูก
ส่องไฟดิพี่ส่องไฟไป
มาสิครับ
ไม่ใช่ของจริง
<laughs> อยากจะพิชิตความกลัวของตัวเองแต่ก็กล้ากล้ากลัวกลัว
ของปลอมมันเป็นรูปปั้น มันเป็นรูปปั้น
มาสิลูก เดินไปดูใกล้ๆสิ
อยู่ห้องไหนห้องไหนก่อน
ไปสิ
ตรงนี้ก่อน
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เอาอุ้มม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 า
โอ้ย
กูกูทำไมเหรอ
กลัว เอาไปดูไปดูไป
ไม่อยากเข้าไป
จะพิชิตความกลัวของตัวเองให้ได้ ดูเด็กน้อยกลัว
เอ้ยผมวิ่งหน่อยไปไป
เฮ้ย
ขออีกไปหน่อย ไม่น่าค่ะ
นี่น่ารักจะตาย
แชปเปอร์ไปแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ ไปข้างบนแล้ว กลัวโอ้กลัวห้องน้ำเหรอลูก กลัวห้องน้ำเหรอ อุ้ยน่ารักมากเลยอะดูดิ
กินอะไรเปล่า
ผี
ดูสิ น่ารักมาก
กินอะไรปะ